นี้ วันที่ 12 เมษายน 2564 6 โมงเช้าเราอยู่ที่ชายหาด พัทยา ผมแพนกล้อง ไปให้ดูบรรยากาศของเมืองพัทยา และทะเลอันแสนสวย ตอนนี้ร่มชายหาดก็กำลังถูกกาง เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว เมื่อท้องฟ้า ตัดกับ น้ำทะเลสีคราม ในบรรยากาศตอนเช้า ก็ทำให้หวนรำลึกถึง ความงดงามของเมืองพัทยา สถานที่เงียบสงบ และสวยงาม แห่งเมืองพัทยาผมให้ท่านได้ยินเสียงของคลื่นนะครับ คลื่นลูกแล้วลูกเล่า ที่กระทบ มายังชายหาด นี่มีเรือพาย มาด้วยนะครับ <laughs> มีเรือ คายักพายอยู่ ผมชัชวาลรายงานจาก พัทยาสวัสดีครับ